ปลัดกระทรวงมหาดไทยเปิดกิจกรรมพลังบวรถอนกล้าดำนาบุญโครงการสังฆประชาปันสุขและพิธีเปิดป้ายศูนย์เรียนรู้ทฤษฎีใหม่รูปแบบโคกหนองนาบ้านหนองสังอำเภออรัญประเทศจังหวัดสระแก้วเมื่อวันที่ 3 กรกฎาคมที่ผ่านมาที่สำนักปฏิบัติธรรมป่าโมกธรรมารามตำบลหนองสังอำเภออรัญประเทศจังหวัดสระแก้วนายสุทธิพงษ์จุลเจริญปลัดกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานเปิดกิจกรรมพลังบวรถอนกล้าดำนาบุญโครงการสังฆประชาปันสุขและเปิดป้ายศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงซึ่งเป็นการพัฒนาศูนย์เรียนรู้ทฤษฎีใหม่รูปแบบโคกหนองนาโมเดลมีนายปริญญาโพธิสัตว์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วนายยงยุทธสุวรรณบุตรสสจังหวัดสมุทรปราการนายสุรศักดิ์จิงนวรรณสสจังหวัดสระแก้วรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วนายอำเภอหัวหน้าส่วนราชการในพื้นที่คณาจารย์วิทยาลัยชุมชนสระแก้วนักเรียนนักศึกษาและประชาชนชาวสระแก้วให้การต้อนรับและร่วมกิจกรรมปลัดกระทรวงมหาดไทยได้ถวายเทียนพรรษาแด่พระสิริวุฒิเมธีรองเจ้าคณะจังหวัดสระแก้วพระมหาสราวุธจิตตธนโตเจ้าคณะอำเภออรัญประเทศถวายพวงมาลัยเปลี่ยนผ้าสบายห่มผ้าพระประธานถวายพวงมาลัยรูปเหมือนหลวงปู่แพงจาคารโตจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยวางพวงมาลัยถวายราชสักการะเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและเปิดกลวยกระทงดอกไม้ถวายราชสักการะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและนำผู้ร่วมพิธีกล่าวถวายพระพรชัยมงคล จากนั้นปลัดกระทรวงมหาดไทยและผู้เข้าร่วมพิธีเดินชมนิทรรศการเปิดป้ายศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงโคกหนองนาบ้านหนองสังปลูกต้นราชพฤกษ์ต้นรวงผึ้งปล่อยพันธุ์ปลาสร้างความมั่นคงทางอาหารนำหัวหน้าส่วนราชการถอนกล้าคลาดนาแบบโบราณด้วยกระบือและดำนาบุญนายสุทธิพงษ์จุลเจริญปลัดกระทรวงมหาดไทยกล่าวว่าวันนี้เป็นความเมตตาจากคณะสงฆ์อำเภออรัญประเทศและความปรารถนาดีของวิทยาลัยชุมชนสระแก้วที่ทำให้มีโอกาสมาร่วมงานอันสำคัญในสถานที่ที่ตนเคยมาสัมผัสถึงความประทับใจในความรักความสามัคคีของคณะสงฆ์และพี่น้องภาคีเครือข่ายของกระทรวงมหาดไทยทุกภาคส่วนทั้งส่วนราชการท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผู้นำท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านภาคธุรกิจพี่น้องประชาชนลูกหลานเด็กเยาวชนซึ่งต้องกล่าวว่าที่นี่มีพลังของหลักบวรอันได้แก่บ้านวัดและราชการที่เข้มแข็งมาก กระทรวงมหาดไทยได้ให้ความสำคัญของการทำงานร่วมกันระหว่างบ้านวัดและราชการการขับเคลื่อนโครงการสังฆประชาปันสุขของคณะสงฆ์อำเภออรัญประเทศและศูนย์การเรียนรู้ทฤษฎีใหม่รูปแบบโคกหนองนาบ้านหนองสังเป็นเครื่องยืนยันว่าเป็นความประทับใจและคนไทยทุกคนที่ได้มีโอกาสเดินทางมาศึกษาเรียนรู้และเยี่ยมชมมาเยี่ยมเยือนเพราะแม้จะเป็นหนทางที่ไกลต้องมาเลอะเทอะเปรอะเปื้อนด้วยกิจกรรมการเรียนรู้ต่างๆแต่เป็นความเปรอะเปื้อนที่มีพลังสมบูรณ์คือมีจิตใจจะมีแต่ความแจ่มใสเบิกบานเต็มไปด้วยความปิติยินดีเพราะต้นข้าวที่เราปลูกทุกต้นจะออกรวง แล้วรวงข้าวก็จะถูกเก็บเกี่ยวกลายเป็นเม็ดข้าวที่เป็นความสุขไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ทุกข์ยากลำบากเดือดร้อน ดังเช่นสถานการณ์โควิด -19 ที่ผ่านมาเป็นที่ประจักษ์ชัดว่าผืนนาและศูนย์เรียนรู้แห่งนี้เป็นต้นแบบที่ได้รับการกล่าวขานได้ช่วยเหลือดูแลพี่น้องประชาชนทั้งการเป็นศูนย์พักพิงเพราะอำเภออรัญประเทศที่มีแต่ความมั่นคงทางอาหาร
ผมมาที่นี่นะครับด้วยความประทับใจ แม้ว่าหนทางจะไกล แม้ว่าจะเลอะนะจะเลอะด้วยโคลน แต่จิตใจจะแจ่มใสเบิกบาน แล้วก็เราจะปลื้มปิติ ในใจว่า ข้าวนะต้นกล้าที่เราปลูกทุกต้นเนี่ย จะออกรวงแล้วรวงข้าวนะครับจะถูกเก็บเกี่ยวข้าวทุกเมล็ด จะถูกปันสุขไปสู่ผู้ยากไร้แล้วก็ผู้ทุกข์ร้อน พวกเราชาวอรัญญประเทศเนี่ยก็เป็นต้นแบบที่ได้รับการกล่าวขวัญว่าได้ช่วยดูแลนะครับ ดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ทั้งในแง่ของศูนย์พักพิงก็ดีนะครับแล้วก็ในแง่ของการนำเอาอาหารนำเอาปัจจัยสี่นะครับไปมอบให้กับผู้ที่ทุกข์ยากเดือดร้อนก็ดีนะครับ ซึ่งชื่อเสียงของอรัญญประเทศก็ขจรกระจายไปไกลมากนะครับ เข้าใจว่าท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วนะครับท่านก็ทราบดีนะวันนี้ท่านเลยมาด้วยตนเองนะครับ